ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาโชว์ผลงานนะครับการต่อสปอตไลท์นะครับโดยที่ไม่ตัดต่อสายไฟของรถเลยนะครับสามารถ service ได้ถอดได้ทุกส่วนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยได้ครับผม
ก็อันนี้นะครับเป็นงานติดตั้ง ไฟสปอตไลท์นะครับแล้วก็ตัววัดโวลต์นะครับ แล้วก็สวิตช์นะฮะเป็นตัว 500X นะครับ CB 500X นะครับคือปกติเราใส่สปอตไลท์ กันบ่อยอยู่แล้วก็เลยไม่ได้คิดว่าจะถ่ายคลิปนะครับแต่คิดไปคิดมาเอ้ย เราถ่ายคลิปบอกเพื่อนๆหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีใครสนใจอยากมาหาให้ผมทำอะไรเงี้ยอาจจะได้ดูด้วยว่างานผมเป็นยังไงนะฮะก็ตัวสปอตไลท์นะครับอันนี้เป็นรถของลูกค้านะฮะก็ซื้อมาติดเองนะครับอันนี้ก็ขอโทษทีนะฮะที่ไม่รู้ราคานะก็จะเป็นนี่นะครับแบบ ผมยังไม่รู้นะว่ามี step หรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่ได้ test นะครับเดี๋ยวเราจะลอง test กัน นะครับแล้วก็เนี่ยตัวก็จะเป็นแบบ มีเขาเรียกอะไร ช่วยระบายความร้อนนะเนี่ยครับผมก็จะต่อเข้านี่เลยนะครับกับตัวกันล้ม crash bar เนี่ยนะฮะ ต่อนี่นะครับก็จะใช้ cable tie นี่นะครับแล้วก็เชื่อมสายไฟนะครับ เชื่อมสายไฟนะฮะ โดยการบัดกรีและใช้ท่อหดนะครับโยงเข้ามานี่นะฮะเดี๋ยวเราต่อนะครับจากข้าง ด้านขวานี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต่อเข้านี่นะครับแล้วก็ ยิงเข้า frame นี่นะฮะเข้าเปลือกเข้าชุด fairing นะฮะทะลุมานี่นะครับ แล้วก็นี่ฮะเตรียมต่อนะครับแล้วก็ส่วน นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าอันนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ ผมก็เดินสายมานี่นะฮะ ต่อบัตรกีอย่างดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาท่อหดใส่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินสาย3สายสวิตช์อันนี้จะมีไฟในตัวนะครับก็เลยเดิน3สายนะฮะก็เราจะต่อไปที่นี่นะครับและสิ่งที่เราซื้อเพิ่มมานะครับ ก็คือตัวรีเลย์5ขานะครับเช่นเคยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับช่วยให้ไฟเสถียรนะครับแล้วก็ ไฟไม่กระชากนะครับเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วมันช่วยรักษา ตัวสวิตช์กับไฟให้อยู่ได้นานขึ้นนะฮะนี่ฮะเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนาะไฟมันจะกระชากนี่เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ประมาณนี้เนาะเนี่ยส่วนช่อง USB นะครับเราก็จะต่อทางด้านนี้นะฮะ อันนี้ก็เจาะนะครับ เจาะ fairing นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราลอง test ดูโอเคนะฮะประมาณนี้นะครับเนี่ยเราใช้ท่อหดนะฮะ ใช้ท่อหดใช้ตัวบัตรกีนะครับอันนี้เป็นอู่ในบ้านนะครับจริงๆไม่อยากเรียกว่าอู่ดีกว่าเรียกว่าโรงจอดรถในบ้านนะฮะก็พอดีมีฝี <laughs> จะบอกว่ามีฝีมือไม่ใช่พอดีมีความรู้ด้านไฟนิดหน่อยนะครับนะฮะ เราก็มีตัวนี่ฮะอุปกรณ์ครบนะครับยังไงเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับขออนุญาตทำต่อนะครับ
ก็สำหรับงานไฟของเรานะครับ ก็จะเน้นนะครับรีเลย์Bosch เนี่ยครับต้องมีนะครับ แล้วก็พวกหางปลาปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะพยายามไม่ตัดต่อสายไฟของรถเลยนะครับ แล้วก็พยายามจะเก็บงานให้ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเก็บตัวรีเลย์นะฮะก็จะต่อตามอันนี้เคยบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะฮะยังไงเข้าไปดูกันฮะส่วนนี้เราก็จะเป็นกิบต่อสายนะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ ท่อหด ปิดไว้นะฮะทั้งสองอันนะฮะอันนี้เป็นไฟชาร์จแบต1อันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสปอตไลท์อันนี้เราเอา2ขั้วมาต่อกันนะครับ โดยถ้าวันหนึ่งต้องการ service ก็สามารถไขออกได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องเชื่อมหรือบัดกรีนะครับ โดยการใช้กิฟอันนี้ล็อกเอานะฮะ ก็ประมาณนี้นะ
ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test นะครับว่า step ของไฟที่ลูกค้าซื้อมาเองนั้นมีอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลยครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากให้ผมติดตั้งไฟสปอตไลท์หรือว่าเดินสายไฟให้นะครับ ก็ทางผมเองก็จะไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ มีอุปกรณ์ครบนะครับ ทั้งกิฟทั้งรีเลย์5ขานะฮะแล้วก็คลิปหน้านะครับ เราจะมาทำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ